ปี่มันกำลังเตีกันนะ,ะเดี๋ยวเข้าไปนะคนเ่กอกปูดเลยนะเนะห็นไหมนะนี่นติดไม้กระปูดอยู่ทือข้างแน,นทุกคนเลยมันแรนแก้ขาละละมามากินข้าวนำการบ้านนี่แกงเหฮดบดกับปิง้งเขตสองปิง้ง ครับทักทายสบายดีแล็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัอทุกคนวันนี้ล้วเข้ากับขึ้นมาป้าอีกได้มารอบนี้ก็มาทนำกันอยู่สองคนมากับบอสินคือเก้าและมีแต่สองคนเท่าแล้วมาทางนี้นะทุกคนเลยบอสิินเพิ่นละเพิ่นแว่ไฮนะแวะเอาเคืิงไปให้แม่เพิ่นเขากันเลยเดินทางมาก้อนเพิ่น โอ้งานปุุงปิ้งคือดางเสือกุ้งมาพร้อมเห็ดกุ้งหลายอันนี้คือดอนพักเก้าเขานะเขาว่าสีเยดตูบไม่แต่ว่าเขาต้องมาเอาฟ้าตัวเก้านี้ทุกคนเลยนี่ตัวฟ้าเขาซับแล้วนี่แหละเขาาสีเอาไปปูนะ รถประสินมากนะโอ้โหนับดิ อันทําไม่บนพักก่นทุกคนเลยยันเนี่ยงูยันแงวเข้ามาสนอยู่มันโกหกลายผัดเข้าสีมาพักที่นี่นะเาสีทางไม้นี่มันนน้อยนี่ออนะมันโขกโเทากระทางบนพักบนเ้าเท่ากระซ้ำนี้นะบททางกว้างลายนะทีซ้ำนี้แหละเดี๋ยวลรามาดูบนเ้าครับมัน,มนคืนน้ำอยู่นี่นะสินพ้นลงไปกลางม่องไว้พอได้ยามป่าง่าย ห้อยอย่างที่ใส่นี่ห้อยเฮ้ทุกคนเห็นนะหไ,ไหมน้นอนนี้กับถ้าฟังกัชาว้ามานอนฟังเสียงเคตาโอดห้องนะ <c oughs> ดูแถวเงื่อหินท้ำนี่นะห้องเแซี่อะลยเคตาโอดนี่ มาหอดกันพอสิ้นหิวข้าวแล้วนะทื่นท้าทื่นท้าแล้วกินข้าวกับโก้ยเป็นลิงเลยกินอาหารลิงกินอาหารลิงเพราะว่าลงไปซื้อมองกัหากระซื้อเปลาไว้นะกินข้าวอุ่นท้องได้สมมติวาว่าสิพากันไปหาเลาะเบิ้งเฮดบดแล้วก็หาเลาะหายิ่งเลยเป็นชาวบ้านเขามาหาว่าเป็นแต่เป็นแต่ได้กินอยู่กำลังอ่ แข่งกันโบววันนี้เพื่อสิมานแข่งกันแข่งเท่้ไนี้แน่สำรวมอยู่วันนี้หน้ามาคุเอาเลย กิน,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 นข,ข้าวอิ่มแล้วกะพอดีได้ยินเสียงเก็ป้าห้องนะทุกคนเสียงเก็บป้าคันไปสิไปหาตะเลงแล้วกะไปหาโล่เบิ้องฮิตบดก่อนมีนกเหลืองพร้อมทุกคนมีนกเหลืองพร้อมเสียงห้องเกลีก้ยงใช่ะโอ้นกเหลืองอ่อนเลยทุกคนเอ๊ ไปแล้วใกล้กันทุกคนกระปอมบินได้นะทุกคนเห็นว่าดีมนะันนะนะสามตัวผู้กระปอมกระปอมอันนี้นะกระปอมปีนะมันหายะแล้วแต่บอกมากวันนี้ค่อยเห็นนะนะกรปพารังชีตีกันทุกคนกระาหันซื้อกันกน้อก,กี้ก สงสัยสงสัยมันจะตีกันเลยตอนนี้มันกำลังตีกันนะตอนนี้มันกำลังเตะกันเสียงฟาดฟีฟาดฟีอยู่พวมันกำลังเตะกันนะพวกสียงเีพี่มันกำลังเตะกันนะเดี๋ยวเข้าไปหาวิธีจบกัน อ,อ้ทุกคนก็ยิ่งตัวพู้นะมีชื่อซ้ำโอ้โหปินปึ้นหรอือวะเฮ้ยอยู่นี่แหละบึ่งนะอ๋อดูทุกคนเนี่ย่นกระปูดเลยนี่ฮะฮะ่นใกล้นี่โอ้ชื่อในเริ่มมันนะมันจะหมดตายนะ,นะ ขนะุ่นะติดไม้กระปูกอย่โอ้น่าจะทออยู่ทุกคนเลยแต่ว่ามันบุตายนะนี่ใกล้ญาติผู้สาวกันทุกคนเลยกระพูนี่สองตักระแม่นี่ตัวดึงแล้วหันมาตีกันจะ,นะ,นะะและตัวชนะนหละตัวชนะเลยตัวคอยยิ่งนะเพราะว่าตัวตัวนึงนี่มันยาน่าตนี่มันเต้นอ้อหอบแบบนี้แหละ แต่มันอยู่ห้างกันแต่ืชอนะแต่มันโบป้าไก่เมยเลยโอ้ไก่ญาติผู้สาวกันหาก,ก็เคยเหนนะทุกคนเลยญาติเมย์กันนั่นแหละเต้นมาชิงนี้ทุกคนเดี๋ยวฮ้อหนหาคนนะโอ้คอยว่านะขั้นโบตายอยู่แถวนี้นะมันตกไปตายอยู่บนอื่นนะขนก็ปูดโลกเชมนนั้นแล้วนะโนบตายกับบอดนี่ยทุกคนเสียดายไปโอ้ เต้นกอควัวกมะม่วงนี้เลยทุกคนแต่หาบโเห็นสงสัยมันสนนะทื่อข้างนี้ทุกคนเลยมันแลนแก้ขาละละมามันเต้นบูบูปุ๊บ,บมาเสริมนี่ทุกคนเลยเต้นน่เบิ้งเลยเจิดวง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 มาแปบมันแก้ขาแล้วมันเจ็บไล้นะทุกคนเลยอ้อเสียดายนะเอาทุกคนเลยอ้อเสียดายหาบโเห็นซ้ำยิ่งใกล้กับโบตายนะ คอยไลคุบมันมีท่านนะทุกคนเลยมันเต้นเด่นค่อยยิ่งปังเลยมันเต้นมากไก่หน้าค่อยมีดิไก่ประมาณนี้สองว่าเลยทุกคนค่อยดินไลไลเอามีท่านเลยไลแล้วก็ไปเบิ่งเสือคนกระปูดเลยมันไลมันมีด้บินได้ไกลนี่มันเต้นแก้ขาไปแล้วไกลนะแต่ว่ามันมีบินนะปีมันก็น่าจะเจบอยู่นะค่อยคิดว่ามันบุรอดแล้วไก่ตัวนี้มันน่าจะตายที่นี้ทุกคนเลย เต้นไปแล้วทุกคนทุกคนเลยปะเลยมันเต้นลงมานะทุกคนโอ้ขอยยาหาแล้วปัดยางลงมาตามโพยไปเห็นเต้นเป็นข้อคว้างคอยมาหาลัดหายพิ่ผลบเห็นนะโอ้มันบวกอดแล้วเรื่ลิกับมันตายเพื่อนมันุดนเลยเดี๋ยวเก็บโบเก็บเห็ดบดไปน้ำเลยทุกคนนะเห็ดบดหาก็อ้อนะกะเตะหอนนะบมดได้หลายไปเลยเนาะเก็บไป บางที่มีอันครบอันแกงใื่อนะอยู่ทางเงามากก็มีนะโอ้เห็ดบดอ้อเลยทุกคนฝนตกนะเห็ดบดกำลังอ้อทุกคนเอ้ยแต่ว่าอ้อมีลายนะหอนหละน้อยนะทุกคนเลยแต่ก็เก็บเอาลายหอนน่าจะพ่อแก่งเลย,ยมันกำลังยืนคอนนะ เดี๋ยวหาวิธีคนทุกคนเลยอ่ะทุกคนเลยต่อใกล้กับหญ้าเลยทุกคนเลยโอ้เมื่อกี้นี่ก็ใกล้จ้ำจูอยู่ก็มีเห็นนะมันก็เลยบินไปเฉยมเห็พระเจ้าก้อนนะไปเดี๋ยวหาสีพ้าทุกคนนี่ไปหาลอหาเห็ดบดก้อนทุกคนเลยนี่เห็ดนี่กระลังเป็นกระตุ้มนะทุกคนเลยมาตันี่ยุ่มนี่แคนะเดี๋ยวเมื่ออื่นเมื่ออื่นเขาจะมาเอานะเมื่อนี้นะมันหากะล้อนะนะก็เลยไม่เอามันนะ กำลังแตะหอนนะฮนะอาทุกคนหอนเลยนะห้าเบื่หิดนี่อหิดกำลังอ้อเลยนะนี่กำลังดูคอางามเลยพอดีแกงแค่นี้นะโอ้งีนะ เงี้ยดิมดีมเลยทุกคนหากเก็บเ hey ห็ดกะคือว่าสิพ่อแกงนะแล้ว,วก็ซิมเมอร์เลยนะบางทีปบะสินพันได้มาตื้มนี่นะบรสินพันยังบมาเลยเดี๋ยวมื่อหาเนึ่องขา้าวเนึ่งน้ำก้อนเหมือนแกงเ hey ห็ดนี่ได้แมลงนี่ถ้าเบิ่งบรสินมากพันซิมานบ่กขามาเรียบร้อยแล้วประสินก็ได้แต่เห็ดโอ hey ้ <h ums> <h ums> <h ums> รอบนี้นะเป็นตะพ่านเฮ็ดคู่คนเลยทุกคนโอ้ยิ่งใกล้กับโบตายทุกคนเลยโซแห้งเลยขันยิ่งตายจะมันโบเลยเลยทุกคนเลยใกล้ภูพวงใหญ่เนี่ยได้กินเฮ็ดนี่แหละยิ่งใกล้โบตาย บ่มาหากะโลเตะหอนสลานมาหากะโหลปืนไปจอบมั anyway, ้งปื่นตัวแรงคอยแกงนี่ทุกคนเลยระวังทามวยเขาสุกห่อกระตัดตีนเฮ็ดก่อนแกงเฮ็ดนี่แหละมือนะจากนั้นสิไปหาการเขตตะโอดมาปิ้งกลับนะตัดตีนเฮ็ดไปก่อน กัล้างแล้วละเข้าวกระซุกแล้วบะนี้สอยแล้วแล้วนะเดี๋ยวสิไปหากาดเนีน่ยเขตะอดคนบะนี้มาปีกินกับเกงเห็ดทันในแกงได้นี่ก็โอ้ยพลาดพลาดไปแล้วได้หรืออือได้เรียบร้อยตัวนี้ป๊อตง่ียตัว โอเคตะโอดหลายขนาดเลยวะเอาโอ้ตัวนี้นะอ๋ออยู่ต่สลามเดี๋ยวพาได้นี่เรียบร้อยสามสี่สามสี่โตยอ่ะกูว่าข้กดินจุกเอาเลยเอ็ดเล็ดเอ็ดเรียบร้อย ตัวใหายขนาดนี้มาหลายเจ้าแ้วมั้งปาดตรงนี้สองสามปีเล้เอาเสืพากันปีบงอเอ้ยสองปี มาแกงเห็ดก่อนนะคือคาน้ำอยู่โมคว,มวนันนิดเดียวเจามกินได้เลยแกงหอยถ้าเกือไปปิ้งเลยมันนี้ก่ะอืมต่อสองปิ้งโอเค อ,อ้ตงใส่แหงื่องไงแม่สุกไว้แล้วเป็นยานลูดปุ้ดเสียช่างหร่อมอหูมอเป็นยันลูดหมดอือตัวด็ปีงเขตโอ้แก่งเด็เเดเซคิตมามือแรกกะได้กินอาหารแ่บแล้วทุกคนเลยแก่งเด็ดบดตะเหิงแล้วไม่ได้กินแก่งเ็ดบดกั มานี่อพ่หล่นละต็มถอ้นีสุกละเพีงเขตกะก็ฮอนฮอนามาอนนี่ปงลงปงลงปงลงเลโอเคอันกินล้าก็แล้วมอได้ทุกคนเลยมากินข้าวน้ำกันแบบนี้ แกงเห็ดบดกับปิ้งเขตส่งปิ้งม,มา嘛อินข้าวนึงกันเบิงลองเบิงแกงเห็ดก่อนเป็นแต่แซบนะไม่ได้กินแต่หึงละเธอที่ส่องของการมาป้าได้กินแกงเห็ดบดกันฟังเสียงนกเสียงเขตห้องเสียงนกกระโวกมันไก่ห้วย แค่จะโอดแบบมันมั่นนะขอนุยาดแกเซอร์ทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮ้อนแห้งวันนี้นะ อะไลมันอ้างาเาลยคนอ๋อเขาอยู่อ้างาเ,าางาเาางทียดานชูงไปให้เลยใส่เกล็ดใส่ป้าเห็นแล,ล้วหอยแทนบอลเหรอไมเฮ้ยกรคอไมือเหืดนี่กินข้าวมันแส่บไหม มา,านะามาป้านี่กินข้าวแซ่บมาป้านี่กินข้าวซองคาบอยู่เฮื่อนแบบมันมีเยอะนะทุกคนนะเคยอยู่ตามป้าแล้วแบบกินข้าวแซ่บแล้วพัดมือบ้านนะกินข้าวมีข้อยแซ่บไปเลยมันแพอยู่ป้านะข้าเก่งเห็นอืมต่ฟังแต่เสียงย่ำพุ่นนะเป็นแต่แซ่บแล้วกอดกอดนี โอเคนะผมอิมอ่มแล้วโอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มกะสีได้พักผ่อนก้อนมานนี้นะโอ้เมยหลายนะคือขี่รถมาแา่บ,บ้านกะนเมยแล้วก็ไปหามาไปหาแล้วแรงกะยิ่งไก่ป้ากับมีตายนะโอเป็นสี่ได้่นกระจายไปเลยนะเห็นไก่ป้าตีกันญาติผู้สาวกันคนไก่ป้าคล้ายๆคือคนนั่นแหละเขาก ตีกันบึมบั่มบึมบั่ม,มอยู่ไปยิ่งว่ไม่นมีตายนะแก้ขาฮละอะละไปเอา้าเดี๋ยวในเลิกกัสิแก้มือไม่นะทุกคนเนี่ยเอ้าคลิปนี้กันสิได้ฝากไว้สำนึกก่อนทุกคนเลยขอบอกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรัสชมนะไปก่อนบ๊ายบาย